โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้มาดู Tom and Jerry ครับเป็นภาคล่าสุดของโจโจ้นะครับผมไปดูครับผม ฆ่าเราใช่ไหมฉันจะโทรหาพวกสามคน ฮัลโหล ได้ ตกลง พวกเราจะไปกันเลย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วสิเร็วเร็วห้ามมาแล้ว มาสักที มันอยู่ไหนอยู่ตรงนู้น ไปพวกเราจัดการ ฮ่าฮ่าเสร็จฉันละฮ่าฮ่าโอ้ยอ้วกนี่แน่อ้วน แก แกฆ่ากูแกนี่แกตายซะเถอะเยอะไม่นะไม่โอ้ยอ้วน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  เฮ้ คิดจะสู้กับข้าได้เหรอ ไม่มีใครสู้กับฉันได้หรอกนะจะบอกให้ ไม่นะ ข้าสามคนโอ้ ไปซะ อย่าให้เห็นอีก เอาดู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 แข็งแกร่งอย่างนี้ ข้านี้กูจัดการแก เออสบายมากโจทาโร่มาเฮ้ยโซโบโน ข้านี้จะทำอะไรข้าได้หรือนะ ได้เวลา จัดการแกซะดีๆ นี่เห็นแล้วจะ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 อาจารย์ แกฆ่าฉัน มึงต้องตายซะเถอะ เอานี่ไป กันต่อย ว้า ว้าว้าโอ้ย อืม สบายอุ้ย เอารถถังนี่ไป ฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงหรอกไม่มีรถคันไหนที่มาชนได้ ปวดโอ้ไม่เนอะ แกตายซะเถอะไอ้ง่วงตาย ขานี้มันไม่รอดหรอก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับงั้นขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าขอพักอิ่มแรงซะก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ตอนไหนก็ได้นะครับผม